สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผม G-CUSTOM นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยา kiki นะครับ เอาไว้แก้หลวมนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยหลายหลายหลายคนน่าจะรู้ แต่ว่าผมพยายามพูดให้มันไม่มีแสงแทรกมากที่สุดแล้วกัน แต่ว่าคงเป็นไปไม่ได้ อ่ะ ตัวเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้กันนะครับว่าขาข้างเนี้ยมันอ่อนแรง ซึ่งผมก็เลยจะเอาผมเพิ่งได้มานะครับ ตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่าดีดีดีผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาใช้กันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้เปิดฝาแบบนี้นะฮะนี่ แล้วก็หยอดตรงข้อต่อนะครับ ที่มันเป็นตรงที่เราจะหยอดนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องแหกขาก่อน
ตัวเนี้ยมันจะเป็นข้อแบบนี้ เดี๋ยวผมหยอดตรงนี้นะนี่ก็หยอดไปแทนนะฮะหยอดไปตามจอยเลยนะฮะหยอดไป เนี่ยไม่ต้องกลัวครับหยอดไปเลยฟึบแต่ว่าเหมือนต้องรอให้มันแห้งด้วยนะเนี่ยแต่พวกเนี้ยมีทิชชู่ไหมโอเค เพราะว่าบางจุดผมก็จัดแบบมันเลอะบางจุดนะฮะก็สามารถเช็ดได้นะฮะ kiki เป็นน้ำยาสีขาวเหรอ น่าสนใจ นี่ผมก็หยอดไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าน่าจะพอสมควรแล้ว
จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้หนึ่งวันนั่นเองนะโอเคพอเวลาผ่านไปหกชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าแอนท์แมนที่เราได้ซ่อมไปเนี่ย จะมีความแข็งแข็งแรงแข็งขันมากแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม อ่า ส่วนที่เราซ่อมไปนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับ ว่าผมซ่อมผิดจุดนะครับ แต่ว่าผมรู้นะฮะ หลังที่ถ่ายไปผมเลยไปแก้จุดนี้ แล้วผมก็ได้ไปซ่อมข้อแขนด้วยนะครับอ่า โฟกัสหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแตะแบบเน้นๆกันนะครับว่าช่วงขาสองข้างเนี้ยจะอ่อนแรงกันหรือเปล่า โดยที่ว่าเมื่อก่อนนะครับ ข้างเนี้ยแค่โดนนิ้วเนี่ยจะแบบตกไปเลยนะครับ แต่ว่าพอผ่านไปหกชั่วโมงแล้วเนี่ย ยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ ดูสิครับขาเนี่ยแน่นปักๆเลยฮะ โอ้โห แล้วตอนข้อขยับเนี่ยอือหือดูสิครับ แรงหนืด โอ้โห แรงเฉื่อย สุดยอดไปเลยนะครับ แต่ไม่โฟกัสเลยอ่ะ อ่า แรงหนืด แรงเฉื่อยเนี่ย โอ้โห แล้วข้างนี้ล่ะ พอๆกันเลยนะครับ เพราะว่าหยอดไปสองข้างเลยนะฮะ แล้วก็พอเวลาตั้งเนี่ย ตั้งเป็นไง เดี๋ยวผมปรับกล้องก่อน โอเคครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าถ้าตั้งเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะได้หรือเปล่า แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันขามันตั้งยากมากนะครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะ แต่บางทีเราก็ต้องจัดทรงนะครับ อุ้ย อุ้ย มันหนึ่งครับ ผมขอจัดให้มันตรงๆก่อน เพราะว่ามันตั้งได้ อ่า มันตั้งได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ ตั้งได้จริงๆนะครับ อ่า ผมไม่มีกล่องรีวิวนะครับ ก็เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งน้ำยา kiki เนี่ยถือว่าดีพอสมควรนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องหลวมอะไรแบบนี้ ผมแนะนำให้ใช้เลยนะครับ ช่วยคุณได้นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ หรือว่าตัวนั้นใกล้จะหักหรือว่ามีรอยถลอกนะครับ ที่ข้อต่อเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ นายแบบอย่างแอดแมนของเราก็ สวยงามไปเลยครับท่านผู้ชม ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ I am a Ant-Man.